สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมอยากจะมารีวิว Wet Palette ยี่ห้อ Redgrass นะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญติดตามรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอออกตัวก่อนเลยว่านี่เป็นWet Palette ตัวที่ 3 ในชีวิตผมที่ผมมีโอกาสได้ซื้อมาลองใช้นะทุกคน ด้วยขนาดด้วยอะไรผมก็เคยมีโอกาสทำคลิป Unbox เจ้าตัว Redgrass นี้ไปแล้วนะครับเชิญกลับไปดูได้นะก็คือมันใหญ่กว่าอันเก่าของผมมากเลยนะ แล้วก็อันจีนของผมแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยนะทุกคนครับมันเป็น Wet Palette ที่ โหประเสริฐมากเลยอะ ก่อนอื่นเลยเนาะเราต้องพูดกันว่าไอ้ จานสีเปียกเนี่ย ความดีงามของเขาก็คือเขาเอาไว้เก็บสีนะครับสีเวลาที่เราใช้งานไม่หมดเนาะนี่ล่าสุด โปรเจกต์ที่ผมเพิ่งกำลังทำอยู่แล้วกันเนาะครั้งที่แล้วที่ผมมา อัดคลิป ก่อนอัดคลิปคู่กันเลยกันเนาะประมาณเกือบสัปดาห์ได้แล้วนะฮะ ผมมา paint ตัว Star Lord นี่ทุกคนตัวนี้นะ Star Lord โปรเจกต์เนี่ยผมก็ใช้สีแดงสีดำสีน้ำตาลสีเหลืองนะฮะ สีครีมไม่ใช่สีเหลืองนะอันนี้สีครีมนะครับทุกคนจะเห็นนะ เดี๋ยวเอาทางสีมาก่อนทุกคนเห็นไหมสีอะไม่แห้งเลยนะฮะ สีไม่แห้งเลยนะทุกคนดูชัดๆดู เห็นปะ <coughs> คือสียังดีอยู่เลยอะยังสามารถใช้งานได้อยู่นะฮะ เนี่ย ทุกคนเห็นไหม สีมันไม่แห้งเนี่ยคือความดีของตัวจานสีเปียกแต่โอเคสีไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนะครับก็ คุณภาพก็ drop ลงแหละแล้วค่อนข้างดาดๆหน่อยนะแต่นี่คือ1สัปดาห์นะครับทุกคน นี่คือ1สัปดาห์กว่านะทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมสีดำมันยังใช้ได้อะครับ เนี่ยถ้าสมมุติว่า ทุกคนอาจจะคล้ายๆเหมือนผมก็ได้ คือผมมาเป็นจำพวกแบบไม่ค่อยว่างนะครับเป็นพวกไม่ค่อยว่างไม่อะไรอย่างงี้เนาะจานสีเปียกเลยค่อนข้างจะเหมาะกับผมอ่ะทุกคนดูนะ ผม ไม่ได้ใช้สีดำกับตัวนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะผมเอาทดเทสสีก็ได้สีแดงแล้วกันเนาะสีแดงอะ เอ้ยสีน้ำตาลสีน้ำตาลดีกว่าน้ำตาลระบายผมยังระบายไม่เสร็จ เนี่ยนะฮะ นี่ไอจากคลิปไอกาวซ่อมพู่กันเห็นไหมทุกคน โอเคเลยนะเห็นปะอันนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะ เนี่ยโอเคเลยไม่บานอันนี้เป็นพู่กันที่ผมใช้งานหลักนะฮะ นี่สีน้ำตาลนะสีน้ำตาลอาจจะดูแหว่งๆหน่อยนะฮะ ทุกคนเห็นว่าเนี่ยนี่คือข้อดีของจานสีเปียกนะครับ ดีมากเลยเนี่ย ดูดิ เอาน้ำมาโชว์นิดหน่อยนะครับคนสีมันเข้ากันเพราะว่า สีมันคลาดเคลื่อนออกไปแล้วใช่ไหม คือไอการรีวิวจานสีเปียกก็แน่นอนแหละครับมันก็แค่แบบ อุปกรณ์ช่วยชิ้นหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเก็บสีได้นานขึ้นเนาะแต่ว่าในนาทีนี้ก็พูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วแหละว่าเฮ้ยมันดีนะ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ที่ผมมาคลิปตอนเนี้ยเพราะว่า หนึ่งเลยแผ่นเมมเบรนตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปล้างครับ นี่มีคอรัสเสียงด้วย เนี่ยทุกคนเห็นไหมผมไม่ได้เติมสีอะไรนะผมก็ใช้สีเก่าที่มันค้างเติมมาเป็นสัปดาห์เนี่ย อย่างวันนี้ผมเพิ่งมีเวลาว่างมาทำนะฮะ เนี่ยไม่ได้เติมอะไรเลยนะทุกคนเนี่ยสีที่ค้างเนี่ยแห้งๆกันๆเลยเนี่ยทุกคน เนี่ยมันคือสีที่ผมไม่ได้ใช้มาเป็นสัปดาห์นะฮะผมแค่มาใส่น้ำนิดเดียวเองมันใช้ต่อไปได้นี่คือข้อดีของจานสีเปียกนะครับ โดยเฉพาะตัว Redgrass เนี่ยที่แผ่น membrane เขาเคลมว่ามันสามารถล้างแล้วมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆนะฮะ เนี่ยไอ้ฟิล์มเนี่ย เขาเคลมเลยนะว่าล้างซื้อใหม่ได้เรื่อยๆแล้วไอ้แผ่นหินเนี่ย ตอนแรกทุกคนผมได้มานะในถุงเขาอ่ะ มันจะเหมือนมีฟองน้ำครับ มันเหมือนมีไอน้ำอยู่ในนั้นผมก็งงว่าเฮ้ยอะไรวะในฟองน้ำทำไมมันมีไอน้ำอะไรของมันวะแล้วแบบว่าก่อนหน้านี้นะครับ มันแข็งเป็นหินเลยทุกคนมันแข็งแบบว่าไอ้ก้อนนี้มันหดลงเหลือแค่นิดเดียวอย่างมั้งแล้วก็แข็งเป็นหินแบบ sponge เลยอะโดยแผ่นไอ้ฟองน้ำนี้นะครับก่อนหน้านี้ มันแข็งเป็นหินเลยแบบแผ่นหินก๊อกแข็ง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 ใช่ป่ะแต่พอเราเติมน้ำไปทุกคนดูดิมันนุ่มมากเลยมันนุ่มมันอมน้ำได้ดีมากเนี่ยประสิทธิภาพฟองน้ำมันคือที่หนึ่งเลยแล้วก็รวมทั้งแผ่นฟิล์มตรงนี้อีกผมได้บอกว่าโอ้โหคุณเอ้ย Redgrass Studio ทำได้จริงอย่างที่เขาโม้ไว้จริงๆนะฮะทั้งคุณภาพแล้วผมพูดได้อีกอย่างเลยนะฮะผมพูดได้อีกอย่างเลยว่าฝาที่ผมปิดอ่ะ ปิดก่อนที่จะหยิบมาโชว์ทุกคนก่อนนะเนี่ยปิดไม่สนิทนะ เออผมปิดไม่สนิทนะครับผมปิดไม่สนิทเลยมันเผยออยู่ด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมปิดไม่สนิทอ่ะ ก็คืออากาศมันเข้าเต็มๆเลยทุกคนแต่ว่าทุกคนดูดิ เนี่ยผมเอาน้ำมาจุ่มนิดเดียวให้ทุกคนดูมันก็กลับมาใช้ได้ไม่แห้งเกิดกังอะไรเลยนะเนี่ยยังใช้งานได้อยู่เลย นี่นะมาอวยความดีความชอบให้กับตัว Redgrass นะครับอ่ะเดี๋ยวไป part ต่อไปกันเดี๋ยวผมจะไปล้างแผ่นนี้ให้ทุกคนดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะมาใช้อีกได้ไหมนะครับ นี่นะครับทุกคนหลังจากที่ผมไปล้างมาแล้วนะ เนี่ยทุกคนดูดิมันอาจจะไม่สะอาด 100% นะครับผมก็พยายามถูแล้วแต่ว่าก็ถูไม่ออกแต่ว่า มันยังใช้งานได้จริงนะทุกคนเพราะเขาเขียนไว้เลยว่าใช้ได้อย่างน้อย 4-6 รอบเลยนะครับ reusable ก็คือ แผ่นเดียวอ่ะใช้จนอ้วกอะครับ เนี่ยนี่มันคือฐานแรกของผมที่ผมใช้นะแล้วนี่อันนี้ก็จะเป็น ฟองน้ำเขานะครับที่ยังอมน้ำได้ดีอยู่เลยนะขนาดว่าปิดไม่สนิทนะ ถือว่าโอ้โห ราคามันก็ออกจะพูดตรงๆว่าแรงนะฮะแพงพอสมควรแต่ผมว่า แพงจบ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าแพงจบนะทุกคน เพราะว่ามันดีจริงๆฮะสำหรับคนที่ เพ้นต่อเนื่องคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรแบบนี้เนาะผมว่าเนี่ย ของ Redgrass work มากผมขออวยสุดลิ่มที่ประตูนับแต่นี้ไปเลยนะฮะกับตัวนี้นะว่าเฮ้ยคุณซื้อมาใช้คุณไม่ผิดหวังอะ ไม่มีทางผิดหวังเลยนะครับตัวเนี้ย ดีจริงๆเนี่ย ดูดิ เปื้อนแค่นี้มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยนะ เราก็ใช้สีอื่นมาทับก็ได้ นะฮะเพราะว่าผมก็แบบเอา test ให้ทุกคนดูเฉยๆเนาะไปล้างให้ test ให้ทุกคนดูแบบเนี้ย เฮ้ยดูดิ มันพร้อมใช้งานต่อได้แล้วอะนะฮะ เหมาะมากจริงๆนะครับ ตัวนี้นะ Redgrass Studio นะฮะ ตัว Wet Palette นะ ตัวนี้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ